สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานะสีเขียวแล้วก็สถานะสีเหลืองนะคะที่ท่านได้ผ่านเกณฑ์แล้วได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้แล้วนะคะแต่ว่ายังคงรอเปลี่ยนสถานะอยู่หลังจากที่เราได้เข้าไปแก้ไขบัญชีแล้วนะคะส่วนใครที่อยู่ในสถานะสีเหลืองนะคะและยังคงรออยู่นะคะซึ่งส่วนมากแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่มาคอมเมนต์ก็ส่วนมากจะเป็นธนาคารทหารไทยนะคะที่มีปัญหาแล้วก็ยังคงรอที่จะรับเงินจากธนาคารนะคะและก็ส่วนท่านที่อยู่ในสถานะสีเหลืองก็ยังคงรอเปลี่ยนสถานะนะคะก็ยังเป็นก็ยังมีธนาคารทหารไทยก็ยังคงเหลือเยอะอยู่เช่นกันนะคะได้สอบถามไปยัง ที เอ็ม บี นะคะทหารไทยสาขาใหญ่นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อความกันเลยนะคะว่าต้าสอบถามยังไงบ้างนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข้อความนะคะที่ต้าได้สอบถามจาก ทางแอดมินนะคะของ ที เอ็ม บี โดยตรงเลยนะคะก็สอบถามไปว่าขออนุญาตสอบถามเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ไหมคะนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาว่าลูกค้ามีข้อมูลด้านใดให้แอดมินช่วยดูแลก็ตาก็เลยถามไปว่าตอนนี้รอเงินโอนจากทางธนาคารนะคะสอบถามให้เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ทางธนาคารโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ได้ผูกกับเลขบัตรประชาชนไว้แล้วแต่ทางธนาคารยังไม่โอนเลย อยากทราบว่ารอบการโอนเงินของธนาคารมีรอบโอนแบบไหนคะเพราะเพื่อนๆรอเงินจากทางธนาคารทหารไทยเยอะมากพอจะมีคำตอบให้พี่น้องที่รอรับเงินคนที่ใช้บริการทหารธนาคารทหารไทยไหมคะ รบกวนแอดมินตอบด้วยนะคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาว่าไม่ทราบว่าได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้วหรือไม่ครับหากได้รับสิทธิ์แล้วแต่เงินไม่เข้าบัญชีสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทย เขาให้โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะต้าก็เลยตอบกลับไปว่าได้รับสิทธิ์แล้วค่ะทางธนาคารทหารไทยได้เป็นผู้รับผิดชอบการโอนเงินให้กับพี่น้องที่ใช้ธนาคารทหารไทยไหมคะต้าก็เลยถามกลับไปว่าทางธนาคารเนี่ยได้เป็นผู้รับผิดชอบไหมนะคะ แล้วก็ถามต่อไปอีกว่าตอนนี้มีพี่น้องที่มีปัญหาในการโอนเงินเข้าคือธนาคารทหารไทยจำนวนเยอะมากที่ไม่ได้รับเงินนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตอบมาอีกว่าหากคุณลูกค้าผ่านการพิจารณาแล้วแต่ยังไม่ได้รับโอนเงินแนะนำลูกค้าให้ติดต่อกับธนาคารกรุงไทยเพื่อตรวจสอบเงื่อนไขความถูกต้องของข้อมูลการลงทะเบียนเพิ่มเติมโดยสามารถติดต่อไปที่กรุงไทย Contact Center นะคะก็เบอร์ที่ต้าพูดไปก่อนหน้านั้นนะคะก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะคะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็เลยแจ้งว่าทางธนาคารทหารไทยเป็นเพียงแค่ช่องทางรับเงินช่วยเหลือในโครงการเยียวยา ห้าพัน บาทนี้เท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นผู้พิจารณาอนุมัติเงินแต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็คือเป็นแค่ข้อความส่วนหนึ่งนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่หรือแอดมินเนี่ยได้ตอบกลับมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะหากเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยู่ในสถานะสีเขียวนะคะและก็ใช้ธนาคารทหารไทยนะคะ ก็ให้ท่านรอนะคะตารางการโอนเงินนะคะว่า กระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะคะจากสถานะสีเขียวนะคะแล้วก็จะเพิ่มตารางเข้ามาว่าจะทำการโอนเงินให้ท่านวันไหนนะคะส่วนคนที่อยู่ในสถานะสีเหลืองนะคะท่านไม่มั่นใจว่าจะได้รับเงินวันไหนนะคะเขาจะเปลี่ยนสถานะให้เราตอนไหนนะคะต้าแนะนำนะคะในวันจันทร์นี้นะคะท่านสามารถที่จะโทรไปเบอร์ที่ต้าบอกไปเมื่อกี้ได้นะคะให้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะโทรไปเบอร์ที่ต้าได้ให้ไว้นะคะก็คือเบอร์ของธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็โทรไปสอบถามเขาว่าข้อมูล นะคะที่เราได้แก้ไขเพิ่มเติมเข้าไปนะคะเกี่ยวกับบัญชีธนาคารเนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะหากเกิดว่ามันถูกต้องนะคะเราก็รอที่จะเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในสถานะสีเขียวเพื่อรอที่จะรับเงินนะคะหากเกิดว่าใครสงสัยนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครรอได้นะคะก็สามารถที่จะรอให้ถึงวันจันทร์นะคะเพราะกระทรวงการคลังเขาก็เปิดโต๊ะนะคะร้องเรียนหรือร้องทุกข์นะคะให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วแต่ทำไมถึงยังไม่ได้รับเงินหรือยังไม่เปลี่ยนสถานะก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้นะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารธกสนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็คนที่ไปใช้บริการก็เยอะมากนะคะคือทางที่ดีก็ให้โทรไปก่อนนะคะบางทีเราอยู่บ้านไกลแล้วเข้าไปมันก็อาจจะเสียเวลาได้นะคะทางที่ดีโทรไปที่ call center ก็ได้นะคะเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลของเขาว่าให้เขาเช็คให้ว่าข้อมูลที่เราได้แก้ไขเข้าไปเนี่ยมันถูกต้องไหมเราก็จะได้ทราบด้วยว่าเออข้อมูลที่เราให้ไปกรอกไปแก้ไขไปเนี่ยมันถูกต้องจริงๆนะคะเราก็จะได้รออย่างสบายใจได้ว่าโอเคเงินเราจะเข้าบัญชีเราอยู่นะสำหรับใครที่ไม่สบายใจนะคะว่าจะได้รับเงินตอนไหนนะคะก็จะเป็นอีกทางนึงที่จะทำให้เราสบายใจได้อย่างน้อยเราก็รออย่างสบายใจนะคะส่วนเงินจะเข้าตอนไหนก็ต้องรอเปลี่ยนสถานะให้ไปอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ ได้คิดว่าวันจันทร์นี้นะคะก็คงจะเปลี่ยนสถานะให้แล้วก็ได้รับเงินกันนะคะ ค่ะตาก็ได้เอา ข้อมูลนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรออยู่นะคะก็เพื่อคลายความกังวลใจไปได้นะคะในส่วนหนึ่งนะคะแต่ที่สำคัญนะคะก็ให้เข้าไปตามที่จ้าบอกแล้วก็โทรไปตามเบอร์นั้นก็ได้เลยนะคะเพื่อจะได้ตอบข้อมูลได้ถูกต้องนะคะคือต้าไม่สามารถที่จะโทรไปสอบถามให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ทุกท่านนะคะก็แต่ละท่านก็มีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะคะเขาก็จะสอบถามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรอรับเงินอยู่ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ